คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอน เกมที่ 4 วิธีการเล่นเกมที่ 4 ของ Roller Coin episode ก่อนหน้านี้ผมได้สอน Flappy Rocket ไปแล้ว ซึ่งเป็นเกมที่ทำแต้มได้ง่ายที่สุด แล้วก็ชนะได้ง่ายที่สุด สำหรับ EP นี้ผมจะมาสอนนี่เลย Cryptonoid นี่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าผมออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษครับ มาเริ่มกันเลยครับ อาจจะ ช้านิดนึงนะครับ โอเค สำหรับวิธีการเล่นรูปแบบการ control เกมเนี่ย ท่านผู้เล่นก็สามารถที่จะใช้ เมาส์ได้เท่านั้นนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะทำการบันทึกหน้าจอแบบปกติ เกมนี้วิธีการเล่นจริงๆก็เหมือนกับเกมทั่วไปนะครับ ก็คือให้เราเนี่ย ทำให้กำแพงที่อยู่ด้านบนเนี่ยทลายออกมา แล้วบางทีมันจะมีแบบเป็นเขาเรียก เป็น weapons เป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้ช่วยในการทำลายกำแพงได้ไวขึ้นอย่างไฟนะครับ มันก็จะทำให้ทะลุทะลวงได้ทุกซอกทุกมุม แล้วก็มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือที่เป็นกระสุนที่แบบที่ท่านผู้เล่นเห็นใน ช่วงแรกๆของเกม อันนี้คือเกมจบแล้วเนาะ ก็กด Gain Power ไป คือช่วงนี้เนี่ย ช่วงของการสอนวิธีการเล่นเกมเนี่ย มันอาจจะดูน่ารำคาญนิดนึงเนาะ เพียงแต่ว่าที่ผมทำแบบเนี้ย ผมต้องการที่จะ บอกว่าการที่ จะเล่นเกมในแต่ละด่านเนี่ย มันมีวิธีการเล่นยังไง แล้วก็อีกอย่างที่ผม cast แบบวิดีโอละ1เกมในช่วงแรกๆ ก็เพื่อที่ว่า หากว่าตัวผมเนี่ย ตัวเจ้าของช่องเนี่ย เล่นไปถึงด่านสูงๆแล้วเนี่ย บางทีมันจะมีจุดเปลี่ยน แล้วผมก็จะมา แชร์กัน มาแชร์เป็นคลิปวิดีโอเพื่อที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง นะครับ โอเค choose game เนาะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ ใน episode ต่อไปผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกม ที่ 5 ก็คือ Match เหรียญ เกมนี้ก็ใช้สมองนิดนึง เพราะว่าเราต้องเห็นภาพรวมว่า มันเล่นยังไง หมายถึงว่า ภาพของเกมเนี่ย มันอยู่ในลักษณะไหน เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าเรานึกภาพออกอะคือเราจะชนะได้ง่ายมากเกมนี้ แต่ว่าผมจะเอาไว้ cast ใน ขออภัย เอาไปบันทึกใน episode ต่อไป สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ